ครับวันนี้พาชมวิธีห่อฝรั่ง อันนี้เป็นฝรั่งพันธุ์หงส์จวนสือครับ อายุต้นก็ประมาณแปดเดือนแล้ว ก่อนเราจะห่อเราก็ต้องทำความสะอาด จุกก่อน เผื่อมีพวกเพลี้ยพวกมดพวกอะไร อาศัยอยู่ ฉีดทำความสะอาดบริเวณรอบๆกระเด็กใบไม่ออก แล้วเราก็ฉีดพ่นด้วย อันนี้น้ำชีวพันธุ์ กันพวกแอนแทรคโนสพวกอะไร พวกเชื้อรา กินผลนะ เป็นเอ่อ บี เอส Bacillus subtilis เชื้อชีวพันธุ์ ห่อด้วย แล้วก็ห่อ ด้วยถุงพลาสติก หกคูณสิบสี่ แล้วก็หุ้มด้วยกระดาษ กันแสง อีกชั้นหนึ่ง โอเค เสร็จเรียบร้อย ขอบคุณที่รับชมครับ